ลงว้าแบบ
สะพาน
โอ้ย
ไปตรงนั้น
งอมเลย
เจอพี่กายหืม พี่กายไอพีเหรอ
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
เขาบอกเราจะเจอพี่กายแบบ
ใช่เหรอ
ไม่รู้อะ น้องพิมพ์
ได้ปืนแล้ว
มีศัตรูอยู่ใกล้
มันแหลมมาก
หมดเหรอ
ยิงไม่ได้หรอ
โอ้ดูดิโอ
อุ้ย้
จำเราตายได้ไงเนี่ยพี่
เฮ้ย
เอาสลิงอ่ะ
ตั้ม เดี๋ยวเราช่วยพี่จำก่อนนะ
มาดูดิ
จำ พี่จำอย่าลืมมาลดเวลาให้นะ อุตส่าห์ชุบแล้ว ขอไม่เยอะ2 ชั่วโมง
สองตัว
ตรงไหนอยู่
ลงคนลิงเลยเพื่อน
นี่ปืนอะไร
เห็นปะ
เหยียบเลยหน่อยดีวะ
มีฟาร์มา
เจ็บไหมพี่
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
พี่ไม่ได้ชูไว้ใน600นะ บาเลตด้วย
เอามาของสลิง ตรงกลางแล้ว
มันจะเล่นไง มันไปตรงเนาะ
ไปตรงนั้น
50
มันยังไม่ตุยอีกเหรอ
อืมอืม
มันวิ่งแล้วนะฉันเห็นมาแล้ว ไปไหนไอ้หนู
ลงแล้วมาลงแล้ว
ลงอย่างไวนะ ลงอย่างไวเลย
ตบไอพีโชหน่อย เจอเกมไหนเจอเกมนี้หรือเกมหน้าเกมไหน
ขอบคุณนะ
เกมนี้หรือเกมที่แล้ว
ฮัลโหลพี่ฟุกไปไหนอ่ะพี่ฟุก พี่ฟุกอยู่ไหน
ขอเรียนหน่อยได้ปะจะแลกสลิงมา
เพื่อน
เกมนี้เหรอเขาบอกว่าเกมนี้เพื่อนได้มาเด็ดแล้ว
ได้อย่างเนี่ย บาเลตอะได้อะ
ได้แล้วครับอยากได้กระสุนสลิงเพื่อนใช่ใช่หมดแล้วอยากได้
หมดแล้วใช่ไหม
ขอเหรียญหน่อยดิขอเหรียญนิดนึงนะ เขาบอกเจอพี่กายแสนดีเอ้ยเจอพี่กายแสนดี
พี่กายอะไรดี
หยอกเล่นหยอกเล่นเออ
กายแสนดี
พี่กายไอพี
พี่กาย
สวัสดีครับพี่หาเทพ ไปไหนหายมาไหนมาเนี่ยพี่
คนรัก เจออ่ะ
มหาราชเนี่ยพี่ไปหาหายไปไหนมาเนี่ยครับพี่
ทุกคนครับ
ระวังพี่กายโอ้โหหมวยระวังพี่กายนะ
เจออึ้งอ่างมาเถอะพี่กายเนี่ย
ระวังนะระวังนะระวัง
เดี๋ยวยิงให้หัวเข่าหลุดเลย
เฮ้ย
ฝากบอก พี่กายด้วยนะครับว่าหมวยบูรอยิงอยู่นะ
นี่ไงในนี้มีตัวในนี้มีตัวในหาดอะ
โอ้โหมีคนฟาร์มอะไรบ้าง
เจอกายจะยิงให้เป็นไก่ค่ะ
นี่ไง
ไปตรงนั้น
Double kill.
ตุยเลย ที่ใครเนี่ย ที่เลย ตุยเยย
ตรงไหนปลาไม่ยินวะ
Triple kill.
ทำไมเงียบเลยทุกคนนะไม่รู้ คนเงียบเหมือนก็จะยิ่งง่วงนะทุกคนต้องช่วยอะไรสักอย่างกดใจของคุณเม้นหน่อยได้ไหม เขาชื่ออะไรกายไอพี มันตุยยังวิว
ยังอยู่ข้างบนของฉันเนี่ย
ช่วยปะ
Quadra kill.
หมดแล้วสามตัวมันได้อยู่นะ
ต้องไปเปิดครั้งแล้วน่ะฉันว่า เป็นครั้ง รถเต็มเรียง
MGIP ตรงตัวเลย ได้เหรอพี่มหาราช
โอเค
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เท้าคนวิว
เนี่ยบนบ้าน
อีกอยู่มั้งเอ้ยมีฟาร์มาตั้งอยู่ในวิว
กำลังยึดคลังแสง
สู้สู้ไลหอยพี่เลิกงานค่อยเลิกสตรีม
ขาพี่อัน ขอบคุณกำลังใจมาก
Dominating.
แหมพี่อันก็เอากับเขาด้วยนั่นน่ะ
ไม่มีต่อมา
อืม
ขอของหน่อย
เป็นผม
แล้วด่านนี้ด่านถนัดผมด้วยดิ อยู่ไหนอิม
โอ้โหเวลามีของดีไม่เข้าบอกเพื่อนเลย
เนี่ยหน้าผมเลย อยู่บนคลังแล้ว นะ
ไม่เห็นชื่อพี่กายขึ้นเลยแกตายอย่างเงี้ย
ไม่เขาซุ่มอยู่เขาเก็บตัวอยู่ไม่รู้หรอ
ก็ฟาร์มของ
เก็บตัว
เต็มเป๋าแล้ว
มีสไนป์ป่ะอิมข้างใน สวัสดีครับต้องได้คลิปละ
ไม่มี มีเด็กเก้า
เขาจะ
กำลังยึด
มีฟาร์มาปะ
ได้หรือเราจะได้เนี่ย
มีฟาร์มันไหมน้องชาย
ประมาณมี
มีเพื่อน
สวยเลยอย่างเงี้ย นี่ก็หวานเจี๊ยบ
เอาเดี๋ยวเก้าเอาเดี๋ยวเก้าไปให้พี่เอาเดี๋ยวเก้าไปฝากพี่กายหน่อยดิวะ ขี่รถไปดิขี่รถไปเข้านี่ว่ะจุดลมพลว่ะเพื่อน
ของอยู่นี่
เพื่อนมาขี่ดิเพื่อนหน่อย ใครขี่ก็ได้เข้าจุดลมพลดิเนี่ย
ไปตรงนั้น
ได้ขาดคนหนึ่ง
มาขึ้นมาพี่จองพี่จริงลิงจ้ำ พี่จำเขาตีมเหรอทำไมเขาไม่เปิดใหม่
น่าจะใช่ น้องน่าจะ stream
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูพูดเยอะเลย
ต้นเกมมันยิงเยอะนะกายใช่หรอ
บันไลแล้ว แล้วกูพูดจะเยอะด้วย
เอ้ยขวามือตรงท็อปอ่ะเพื่อนเอ้ยคนยิงนี่ไง
ขอโทษเพื่อน
อยู่ใต้บ้านเพื่อน มีตัวตรงเต็นท์ด้วยตรงเต็นท์ก็มีอีก
เดี๋ยวกูโคบแม่ข้างบน
ตรงที่เปิดไอ้ตรงนี้ก็มีที่แลกของอ่ะ แลกของเก็บ
ไหนวะ ในบ้านเหรอ เราในบ้านอ่ะ หมดยัง อ้าวแล้วทำไมโดนนี่
ดาวหมดแล้วเนี่ย
หาคนอยู่
Unstoppable!
เอาขึ้นอยู่พี่หมา
Rampage!
นี่ไงมันอยู่ไอ้นี่เปล่าไอ้ดอกอะไอ้วออะ
ผมมาระ
อยู่ตัวหนึ่งมาแล้วสวัสดีครับ
เนี่ยผมมีจิ๊บสองอันนะพี่
ครับผม
Killing spree!
อ้าว ไม่เก็บเสียงป่ะน้อง
มาแล้วเพิ่งตื่น
Wipe out!
มาแล้วสวัสดีครับกดใจให้หน่อยนะจ๊ะ
มันไปแล้วอยู่
หมดแล้วเพื่อน
ไปตรงนั้น
เจอโทรก่อนมาด้วย
แม่งคมจังวะข้างในยิงห่วงเดียวเลย เขาอยู่ไหนวะ
นี่ไงเป็นเรือ MGRIP
ใช่เหรอ
เขายิงเหรอ
ใช่ไม่แก้
น่าอยู่เรือดำน้ำเปล่าวะเพื่อน
เขาอยู่ไหน
พี่ก็คมเกิน
ตามหาอยู่นะจ๊ะพี่กายหวยรู้มาแล้วจ้า
เองมีข้าวต้มมาเอาข้าวต้มมาให้เขาปะไม่ได้เอาข้าวต้มมาให้หรอ
พี่กายอยู่ไหนจ๊ะ ตรงไหนวะ
ลูกเอ็มเก้าไง
อ๋อ ทำไมทุกคนเงียบจังเลย
เรือดำน้ำไม่มีตัวเลย
อ้าวตาย
จำไม่ stream ไม่หลอกกูไอ้จำไม่
เอาพี่แกงเขาตายแล้วเหรอ
stream จำไม่ได้ stream
ตายน่าจะชุบได้มั้ง
ที่จำติดสายไม่เปิดไหม
ติดสายอะไรมาคุยอยู่แค่
จุดสุดยอด
จะให้เปิดเลยเดี๋ยวบินนะบอกก่อน
ใช่เหรอ
เข้าหาดไอ้กูว่าเข้า
ช่วยจ้าจ้า
ลงกันอยู่เพื่อนเขาว่าน่าจะอยู่ลงกันวะเขาว่านะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้กูก็เดาไปก่อน
เขาว่า
เนี่ยอยู่กลางเมืองอ่ะ กลางเมืองมีแต่ตึกใจความรู้สึกมีแต่เธอหวานเจี๊ยบ
เหนอเหล เด ไหนจ๊ะ สองคิวโอ้ย
ว่าอยู่บนนี้แน่นอนเลยในเนี้ยเชื่อดิ
นี่ไงข้างบนเนี่ยยิงกันอยู่นี่ข้างหน้ายิงโดนทิ้งดิ
ตรงหมวยเหรอ
เออเนี่ยยิงกันอยู่เนี่ยตรงชั้นลอยเนี่ย
นี่ไงนี่ไงเอาใช่แน่นอนอย่างนั้นน่ะยิงกันตรงนั้นอ่ะ
ใช่เหรอ
เออจุดขึ้นนั่นอ่ะก็เห็นอยู่ดิ
เออนี่ไงเต็มเลยโอ้โหเล่นเลยอย่าไปเล่นข้างบนนะ โอ้
เฮ้ย
ย
ของตก
ตรงไหนวะเห็นละ
ตรงไอ้โอ้โหฉันไม่มีเก็บเสียงยิงใหญ่วะ
ตัวนึง
เฮ้ยสไนยิงมาจากไหนวะ
ไม่เอาปืนยิงยายิงฉัน
ตรงนี้ ดาวดาว
หน้าผมโคตรนัว
ยังไม่โดน
เนี่ยกายกายพี่
มีคนกำลังไปหา โอ้กายพี่ดุยเอาพี่กายเหรอน่ะ อีตัวข้างหลังอีเจ็บมากเออ
ตัวเลือดเหรอ
โดนอียิง
ตู้ม่วงฝั่งตู้ม่วงมีตัว
หมดเลย
หมดยังตีเขา
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยตีเขาหมดเลยเหรอ
หมดเลย
พี่คุยตายเลยพี่กายพี่กายตายเลย
วางประตูวาร์ปแล้ว
<coughs>
ว่ามันปาแล้วไอ้นั่นใส่ตัวเองตายป่ะ
ไม่ทำเช้าสนุก
มันกูเป็นตัวทึ่ง
ตรงไหน
ไม่ใช่แกนี่หว่าเห็นอ่ะ มันไม่ได้
ไม่เป็นไร
ตี้เองยิงมันหมดตี้เลยมันจับภาพเองอ่ะอยู่ใช่เหรอ
<laughs>
จับภาพใครอ่ะ
ชื่ออะไรนี่หรอ VG เหรอเขาชื่ออ๋อทีมเขาชื่อเหรอใช่ปะ VG อะทีมเขาอะ
นี่เต็มเลยเพื่อน
ข้างบนเหรอ ดาวแล้วเนาะ
Killing spree.
อยู่ข้างล่าง ดาวดาว ตรงไหนวิว
ฉันเลย
นี่มันใครเนี่ยเฮ้ยโอ้วิวใครมาเนี่ย ไม่ได้ยินเท้าเลย เขายัดฉันตุยเลย ข้างล่างตัวเดียวเพื่อนชุบหน่อย
ห้องน้ำพี่จำ
พบศัตรูแล้ว
วางประตูวาร์ปแล้ว
มันมายังอยู่
ยังเพื่อนอยู่ข้างบนมั้งไม่ได้ข้างล่างหน้าอยู่แล้ว
วิวขวามือสองตัวเลยวิว
รู้เรื่อง
ขอบคุณนะ
มันตุยเหรอ
ยังไม่รู้วะ
ไม่มันตุยใครยิงมันเนาะ
ข้างล่างนั่นน่ะ
มีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะเออ
หัวเพื่อนไอ้บอลปะ
เอา
120เพื่อน
สองตัวอยู่
127อะเพื่อน
ดาวหนึ่งชุบตัวเองหนึ่ง หันปัญญาก่อนมันชุบตัวเอง
ตัวอยู่ตรงไหนวะ
สองตัวเลย สองตัวเอาอะไรอ่ะ
ตรงไหนยิงแกอะ
สองตัวข้างบนโอ้มันแดดมาไอ้นี่อย่างเจ็บเลย สองกะเลย
พบศัตรูแล้ว
สองตัว
เห็นอะไรละตัวหนึ่งซ้ายล่างตัวหนึ่ง
บน
ทำอะไรยี่หนู
ชุบตัวเองได้
Killing spree.
คือทำพี่จริงจำเนี่ยพี่จริงจำ
Team Wipeout.
บนหลังคาเนาะ มันเห็นกู
ใช่ผมไม่มีสลิงอ่ะครับ
โอ้ มันโดดแล้วอยู่
อะไรนะ
มันโดดแล้วตรงบนหลังคาน่ะ บนหัวเอง
ลง
สองตัวตรงเนี้ย ชุบตัวเองแล้ว
เออ สวย
จริงขึ้น
Killing spree. Killing spree. Team Wipeout.
โอ้โห หวานเจี๊ยบ
ครับ